สวัสดีค่ะแฟนๆ Siamsport ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าสนามคาซานอารีนานะคะข้างหลังของเรานี่ก็คือเป็นกลุ่มกองเชียร์เลเบลอหรือฝรั่งเศสค่ะกับกองเชียร์ทีมชาติออสเตรเลียนะคะกำลังเขาเรียกว่าแสดงพลังกันนะคะเมื่อกี้นี้ก็ร้องเชียร์เอ็มบัปเป้กันแล้วก็แฟนบอลฝรั่งเศสนี่ก็บอกว่ามั่นใจว่าวันนี้จะชนะออสเตรเลียได้ง่ายๆนะคะบรรยากาศโดยรอบในตอนนี้เรียกว่าแฟนๆเริ่มทยอยกันมายังสนามคาซานอารีนามากขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่เตะเร็วที่สุดตั้งแต่เปิดทัวร์นาเมนต์มาคือเตะบ่ายโมงตามเวลาท้องถิ่นซึ่งทางฝรั่งเศสเนี่ยเขาแซวกันว่ายังเป็นมื้ออาหารเที่ยงอยู่เลยนะคะเรียกว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วตื่นมาก็ ทานอาหาร มื้อเที่ยงแล้วก็ดูบอลกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคาซานนะคะก็เป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐ ตาตาสถานนะคะออกมาจากมอสโกถ้านั่งรถไฟที่พวกเรามากันนี่ก็13ชั่วโมงเต็มๆค่ะ ก็มาเรื่อยๆนะคะเรียกว่าทางการรถไฟของรัสเซียเนี่ยก็อำนวยความสะดวกให้กับแฟนบอลเป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงสื่อมวลชนด้วยเนื่องจากว่าสามารถจองตั๋วแล้วก็โดยสารมาได้ฟรีค่ะ ตลอดทางที่เรามานะคะก็มีแฟนบอลหลายกลุ่มค่ะเนื่องจาก จากเส้นทางเดียวกันเนี่ยจะเป็นทางลงใต้ แฟนบราซิลแฟน ทีมชาติฝรั่งเศสนี่ก็มาปะปนกันไปนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแฟนจิงโจ้นะคะแฟนจิงโจ้แป๊บหนึ่งค่ะมาคุยกับแฟนจิงโจ้ส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้อ ทีมเคฮิลกันมานะคะ เคฮิลวันนี้นี่น่าจะเป็นตัวสำรองนะคะคู่นี้เคยเจอกันมา4ครั้งนะคะฝรั่งเศสชนะไป2เสมอ1และแพ้1เดี๋ยวเราคุยกับคุณป้าคนนี้หน่อยค่ะ Yeah, where are you from? Which town?
Australia?
Which town?
Oh, Coffs Harbour.
Coffs Harbour.
Yeah.
Yes, and you are alone or with a group?
With some people, yeah.
How do you expect for the match today?
Australia 1-0.
<laughs> 1-0 enough?
<laughs> Yep,
Okay.
win's enough.
Okay, thank you.
<laughs>
ค่ะอันนี้ก็มาไกลเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าวันนี้เธอก็หวังว่าออสเตรเลียจะชนะ 1-0 ค่ะ เราก็ถามว่าพอไหมเม็ดหนึ่งเนี่ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูกันค่ะ วันนี้ทางฝรั่งเศสเนี่ยบอกว่าจะส่ง เอ็มบัปเป้นะคะ แล้วก็เดมเบเล่เป็นแผงหน้าส่วนโอลิเวียชีรูนี่ก็จะเป็นตัวสำรอง มีในส่วนของเอ็มบัปเป้เนี่ยจะถูกจับตามองนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกของเขา แล้วก็อายุก็เพิ่งจะ 20 เอง ในการแถลงข่าวก่อนเกมเนี่ยก็มีการถามกันมากทีเดียวค่ะว่ารู้สึกกลัวบ้างไหมประหม่าบ้างไหมเขาบอกว่าถ้ากลัวก็อยู่บ้านไปนะคะไม่ต้องมาฟุตบอลโลกกันแล้ว เราไปฟังแฟนๆเลเบลอกันบ้างพอดีเมื่อกี้มีสาวเกาหลีเข้ามาจองอยู่หลายกลุ่มแล้ว เอาเป็นครอบครัวนะจะได้ดูอบอุ่นหน่อย นะเอากลุ่มนี้กลุ่มนี้ Hello, you're from France?
Yes.
Ouais, bonjour. D'où venez-vous? Quelle ville?
La Rochelle.
La Rochelle. Ah, j'ai une amie là-bas. อันนี้มาจากลาโรเชลนะคะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสค่ะ Qu'en pensez-vous de ce match?
Oh bah ça va être un beau match. Premier match de la Coupe du Monde pour la France.
อ่าฮะ
Et on espère que la France va gagner.
ก็บอกว่าเป็นคิดว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ดีนะคะ แล้วก็หวังว่าทีมชาติฝรั่งเศสจะชนะค่ะ Quel est votre
On est sûr que la France va gagner.
อันนี้ <laughs> เจ้านี้บอกว่ามั่นใจเลยนะคะ เจ้านี้บอกว่ามั่นใจ Quel est votre joueur préféré?
Kylian Mbappé.
Kylian Mbappé, ouais.
Kylian Mbappé.
Same, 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 same. ก็ถามค่ะว่านักเตะในดวงใจในชุดนี้ของเขาเป็นใครก็คือคิเลียนเอ็มบัปเป้กันหมดเลยนะคะเออ pour Olivier Giroud et Dembélé.
Ah bah c'est des bons joueurs aussi, oui.
Même beaucoup de critiques.
Oh non, non, ils marquent beaucoup de buts, surtout Giroud est très fort.
อันนี้ก็บอกแฟนอาร์เซนอลไว้นะคะ เพราะว่าเขาก็บอกว่าชิรูนั้นก็เป็นนักเตะที่ดียิงประตูได้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะมีเสียงวิจารณ์ก็ไม่เป็นไรค่ะเอ vous avez trois tous les trois là ou bien avec la famille? Ah, on est quatre.
Quatre en famille.
Ok. Et vous suivez tous les matchs de l'équipe de France en première?
Non, juste un seul match.
Un seul match.
Ouais.
Ah, dommage.
Ah, c'est pas.
Ok. <laughs> Merci à vous.
De rien.
Bon match alors.
Merci, au revoir.
ค่ะ เจ้านี้บอกมาทั้งครอบครัว4คนนะคะ แล้วก็บอกว่าได้ตั๋วมาแค่นัดเดียวค่ะ แต่ก็เขาก็บอกว่าเราก็บอกว่าน่าเสียดายเขาก็เสียดาย แต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ ว่าจะมีกลุ่มไหนที่มากันใหญ่กว่านี้ค่ะ สนามคาอันเจ้านี้ยังไง เจ้านี้ยังไง Bonjour. Bonjour. <laughs> Bonjour. Comment t'appelles-tu?
Célestine.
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 Ah, Célestine เจ้าหนู Célestine, quel âge avez-vous?
8 ans.
8 ans. 8ขวบเองนะคะ ก็มาดูบอลแล้ว C'est ton premier match de foot?
Oui.
เป็นนัดแรกค่ะที่ได้มาดูฟุตบอลในสนามนะคะเอ Quel est ton joueur préféré?
Mbappé.
Toujours. <laughs> Merci. เหมือนเดิมค่ะ ยิ่งไปถามรุ่นเด็กๆนะคะ ว่านักเตะในดวงใจเป็นใครนะ ก็จะมีแต่คลียนเอ็มบัปเป้ค่ะ เรียกว่าคนอื่นๆ ตอนนี้ชิดซ้าย เอ๊ะทำไมไม่มีกองเชียร์กริสมันมากันเลยนะคะ สงสัยต้องไปหาที่เป็นรุ่นสาวๆหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วอองตวนกริสมันเขายังเป็นอันดับหนึ่งในบรรดานักฟุตบอลที่เป็นที่ชื่นชอบในตอนนี้นะคะ คาซานอารีนาแห่งนี้นะคะ ถ้าคุณได้เห็นสร้างเสร็จตั้งแต่ปี 2013 นะคะ เพราะว่าตอนนั้นถูกสร้างมาเพื่อใช้ในกีฬามหาวิทยาลัยโลกค่ะ จากนั้นก็มาใช้อีกทีในศึก Confederation Cup ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็volunteer ตามสนามนี่เป็นโรคขาดความอบอุ่นนิดนึงนะคะ เจอใครก็จะไปแตะช่างภาพเห็นหน้าแล้วก็เลยขอเข้าไปดูหน่อยเดี๋ยวแตะแทนให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินคุยกันไป เราเดินคุยกันไป เราเดินหาแฟนบอลไปด้วยนะคะ ทีมชาติออสเตรเลียนี่ เบิร์ดฟานมาวายค่ะ มาทำทีมเมื่อได้รับการแต่งตั้งเมื่อเดือนมกราคม 2018 นี่เองนะคะ ทำไป 4 นัด คุยอีกแล้ว คุยอีกแล้ว อันนี้บอกว่า นี่เพลงก็บอกอยู่แล้วว่ารู้ว่าพวกคุณไม่เชื่อหรอก แต่เขาบอกว่าเขาจะ เป็นแชมป์ไปเลยทีเดียวนะคะ Hello.
Hello.
Just some talks about the game.
Yeah.
So how is your confidence about this match?
I'm really confident because we have a really strong midfield. A lot of people haven't heard of them compared to like Pogba and Matuidi, but Aaron Mooy, Tom Rogic, Mas Luongo, I reckon they'll really stick it to the guys today in France, and I reckon we'll get a 2-1 victory. And you can quote me on that, and you can say, you can make your headline, Australia will win 2-1.
2-1.
We will get fourth place! <laughs>
<laughs> Okay.
Yeah.
Thank you. โอ้โห อันนี้ของขึ้นเลย บอกว่าไปเขียนหัวข่าวได้ก่อนเลยว่าออสเตรเลียจะชนะนะคะ ไล่ชื่อมาเรียบร้อยบอกว่าต่อให้ชาวบ้านไม่มั่นใจนะคะ แต่เขาเรียกเขาเมื่อกี้เขาบอกว่า strong midfield คือกองกลาง แข็งแกร่งนะคะ อันนี้เรียกว่ามั่นใจมาจากบ้าน เมื่อกี้ก็ลืมถามเหมือนกันว่ามาจากไหนนะคะ เราเดินหาเหยื่อกันต่อไปหน่อยนะคะ บอกก่อนว่า วันนี้เรา กำลังร้อนแต่ว่าลมมันแรงนะคะ อุณหภูมิที่นี่เนี่ยประมาณ 17-18 องศาที่เห็นแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้นะคะ ชาวบ้านเขาใส่เสื้อกันใส่หมวกกันเพราะว่าลมมันแรงค่ะ ช่วงนี้ต้องขอสนับสนุน ผู้อุปถัมภ์นะคะ เมื่อคืนนี้ ผู้ที่ได้ชมคู่สเปนกับโปรตุเกสถือว่าโชคดีมากนะคะ เพราะว่าบอลมันตัวดิฉันเองไม่ได้ชมเพราะมัวแต่นั่งอยู่บนรถไฟสัญญาณมือถือไม่ดีนะคะ แล้วเมื่อคืนกว่าบ้านเราบอลจะจบนี่ก็ตี 3ใช่ไหมคะ ดูบอลดึกตื่นมาก็ต้องกาแฟก่อนค่ะ กาแฟ NESCAFE Blend and Brew นะคะ ในช่วงนี้ก็มี โปรโมชั่น 2 ต่อค่ะ ต่อแรกก็คือ ซื้อแล้วก็ไปแลกแก้วค่ะ NESCAFE อเมริกาโน่ creamy หรือ Blend and Brew นะคะรสใดก็ได้ค่ะ มีให้สะสมกัน 9 ลายค่ะ ส่วนต่อที่ 2 นี่ชิงโชคใหญ่ เดี๋ยวจะบอกตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวเราพาช่างภาพไปทางนู้นกันหน่อย ไม่รู้เขาทำอะไรกัน วันนี้สนามวันนี้ในเมืองคาซานนะคะ ตอนตั้งแต่ลงจากรถไฟมา ไม่รู้ว่าเขาห้ามประชาชนออกมาเดินหรือเปล่า มีแต่แฟนบอลบางถนนนี่เงียบกริบนะคะ ยิ่งช่วงที่เป็นที่พักโรงแรมที่พักของฟีฟ่านี่แทบจะคิดเอาเองได้เลยว่าเขาคงกันปิดถนนนะคะ ก็ออกจะประหลาดอยู่เพราะมันทำให้เมืองดูเงียบเกินไป มาคึกคักอีกทีก็หน้าสนามเลยค่ะ เดี๋ยวดูคู่นี้พยายาม เอ้ยมันใช่2ตัวจากที่นัดเปิดสนามผมไม่รู้นะ แต่เปลี่ยนเสื้อทำไมมันมีแบบเนี่ย อันนี้ชีวิตก็เดินลำบากนิดนึงค่ะ ได้ไหม ฮัลโหล เดินไปเรื่อย เราไปที่ข้างหน้าเรานี่เป็นศูนย์ Fan ID Center ของสนามคาซานนะคะ แฟนๆที่ยังไม่ได้ออกบัตร Fan ID ก็มาที่นี่ค่ะ ซึ่งเราบอกกันไปแล้วในนัดแรกนะคะ อันนี้ คือว่า <laughs> สังเกตมาสองสนามแล้ว volunteer นี่จะจัดเต็มมาก ขยันผิดปกติ Привет อันนี้เป็นภาษาบ้านๆค่ะภาษาบ้านๆก็คือเหมือนชาวเหมือนสวัสดีนะคะ แต่มันมีคำที่ยากกว่านี้ค่ะขี้เกียจท่อง เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปที่หน้าสนามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คาซานอารีนา ด้านหน้าที่เห็นเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นจอด้านหน้าที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในบรรดาสนามของยุโรปค่ะ มาชุดนี้นะคะกรุ๊ปใหญ่หน่อย อันนี้ไม่รู้ว่า มาจากไหนกันแน่นะคะ <laughs> เพราะว่าแต่ง <laughs> ดูแล้วคาดเดาไม่ถูก คาดเดาลำบากว่าเป็นคนท้องถิ่นหรือว่าเป็นแฟนฝรั่งเศสหรืออะไร เดี๋ยวมาดูกันหน่อย น่าจะเป็นคนท้องถิ่นนะคะ เพราะแต่งตัวกันมา เดี๋ยวจะคิดว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง Not Chinese. Where are you from? Where are you from?
I'm from Uruguay.
อ้าวแฟนเป็นแฟนบอลสาวอุรุกวัย So you watch only this match or you go around?
Oh, yes. Well, yesterday we had a match ourselves
And
and we won, so <laughs> I'm happy about that.
<laughs> okay. นี่ก็บอกว่า Thailand.
Thailand.
Yeah. And yesterday you was at the match? No.
No, no, I didn't. I didn't have the luck, but I got to watch it a little bit. It was
โอเค อันนี้เธอมาจากอุรุกวัยก็บอกว่าเมื่อวานนี้ก็ดีใจค่ะว่าที่ทีมชนะนะคะ จะบอกว่าฟลุกก็ว่าได้ แต่ว่าเธอไม่ได้เข้าไปดูในสนามวันนี้ก็มาที่นี่เลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มาดูบอลเพิ่งเคยเห็นนะ มาดูบอลเพิ่งเคยเห็นใส่กระโปรงอะไรกันมาแบบนี้เป็นครั้งแรก เราต้องย้อนกลับไปแล้วค่ะ อากาศในตอนนี้ร้อนมากนะคะ แฟนบอลนี่เริ่มเข้าไปข้างในกันแทบจะหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเหลืออีกประมาณไม่ถึง2 ชั่วโมง ก่อนแข่งค่ะ สนามคาซานนี่นอกจากใช้ในรอบแรก 3 นัดแล้วนะคะ ยังมีรอบ 2 แล้วก็รอบ quarter final อีกอย่างละ 1 นัดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทีมชาติฝรั่งเศสเข้ารอบเป็นอันดับ1ของกลุ่ม C ได้ <laughs> ก็ต้องกลับมาเตะที่นี่อีกค่ะ ตอนนี้เลยยังไม่ค่อยเห็นแฟนบอลที่เป็นสาวๆฝรั่งเศสเลยนะคะ จะถามไถ่กันเรื่องอองตวนกริสมันสักหน่อย ซึ่งอันนี้ก็มีประเด็นเรื่องที่เขาประกาศว่าอยู่ต่อ อยู่กับแอตมาดริดต่อนะคะ เพราะว่า เหมือนว่าทำให้ทีมเสียสมาธิและคลิปนั้นก็ มีการได้เงินจากสปอนเซอร์หรือเปล่ากว่าจะประกาศออกมาได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางที่แฟนบอลน่าจะ เข้ามากันมากที่สุดนะคะ อันนี้
<laughs> No.
Bonjour de la France.
Yeah, sure.
Quelle ville? De quelle ville?
Do you want to turn around?
นี่บอกให้ดูอีกที <laughs> ปอกบานี่ นะปอกบานะ Bon, quelques mots sur le match.
Near Ruski.
Ah, but Ruski, right?
No, English.
English, okay. Where are you from?
I'm from Canada. Canada.
Canada.
Yeah.
But you supported France?
Yeah. There's like a lot of French population in Quebec.
Okay. Okay.
Yeah.
อันนี้ต้องมา speak English กันค่ะ เพราะว่ามาจากแคนาดาแต่ว่าin Quebec.
Yeah.
โอเค อันนี้มาจากแคนาดามาจากควิเบกนะคะ ซึ่งที่นั่นก็เป็นชุมชนชาวฝรั่งเศสใหญ่นอกฝรั่งเศสนะคะ Who is your favorite player in
Griezmann.
อันนี้ไม่ต้องถามนะ เราก็ไม่น่าเซอร์เลย ถามเขาว่าคนไหนที่เป็นนักเตะโปรดก็คือกริสมัน and what do you think about this game?
I think France are definitely going to beat Australia with a couple of goals. Yeah. Yeah, for sure. I think France has a better squad than Australia.
Gonna pass the first round easily.
Yeah, pretty much easily. Yeah.
โอเค อันนี้บอกว่าเข้ารอบผ่านเข้ารอบสบายๆนะคะ เดี๋ยวดูกันว่า เหตุการณ์จริงมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะเขาก็มั่นใจว่าจะชนะแน่นอน With your friends, three of you.
Yeah. Yeah.
Okay, bon match.
Yeah. Thank you.
Bye. ค่ะ อันนี้ sorry, you are not normally you support which team?
I support France.
And club?
I support Manchester United as a club.
Man United, right?
Man United.
That's why I hate you.
That's why
เพราะว่า
<laughs>
เนี่ยก็ถามเขาว่าปกติแล้วถ้าเป็นทีมสโมสรเชียร์ทีมอะไรว่าเห็นใส่เสื้อป็อกบามาก็เลยบอกว่าเขาก็บอกว่าเชียร์แมนยูไนเต็ดนะคะ And you love him in Manchester United?
Yes, he's a very good player. I think he's a very good player and he possesses quality and everything else. He's a very good player.
โอเค อันนี้เรียกว่าความรักสโมสรบังตานะคะเพราะบอกว่าป็อกบาเป็น thank you very much เพราะบอกว่าป็อกบาเป็นนักเตะที่ดีมากนะคะ
Thank you.
โอ้โห มันไม่เห็นเหมือนที่เรารู้จักสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ บรรยากาศหน้าสนามในวันนี้ก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ เพราะคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วช่วงนี้ก็ขอบอกโชคอีกหนึ่งต่อค่ะ เชียร์กันให้สุดลุ้นตะลุยรัสเซียจำนวน 7 รางวัลนะคะ รางวัลละ 2 ที่นั่งมูลค่ารวม 1,680,000 บาทค่ะ ก็ส่งซองเปล่า NESCAFE Blend and Brew อเมริกาโน่และ creamy นะคะ ที่ซื้อมาแลกแก้วในช่วงแรกนะคะ ก็เอามาส่งต่อกันมาค่ะ 5 ซองติดกันนะคะ แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่มาลุ้นโชคกันอีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งต่อค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าช่วงนี้นอนดึกตื่นมาก็ต้องซดกาแฟค่ะ